สวัสดีครับ ก็จะมาแนะนำการเซตค่า ตู้ control นะครับของ Soyo ก็เราจะมาเซตค่า Anti Passback กันนะครับ อันดับแรกเลยก็มาเช็คดูก่อนว่า controller ของเราเนี่ยออนไลน์อยู่หรือเปล่านะครับ เมื่อขึ้นสีเขียวเสร็จแล้วกด Exit จากนั้นเรามาเซตค่าพารามิเตอร์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก controller จากนั้น read ค่าพารามิเตอร์ขึ้นมา เราต้องการใช้ Anti pasback ก็ติ๊ก สาม จุดนะครับ อ่า อ่า เมื่อติ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาที่ตัว เจ็ดสองหนึ่ง อี วี สอง เพื่อเลือกอ่า Control Relay นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้เป็น Multi Door ก็ให้เลือกตรงนี้แล้วก็มากำหนดว่าให้เป็นตัวไหนที่จะสั่ง relay ที่ตรงบอร์ดนะครับ อ่า ถ้าเราใช้เป็น Vegan หนึ่ง กับ สอง แล้วก็มา ติ๊กถูกตรงนี้ จากนั้นกดโอเคนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากด Write แล้วก็ Exit จากนั้นมาที่โปรแกรม เจ็ดศูนย์หนึ่ง Client เราก็มาเซตในหัวข้อ แปด เสร็จแล้ว แล้วก็ มาที่หัวข้อ แปด จากนั้น ทำการ add บัตร นะครับ ผมแตะแล้วเลขก็จะขึ้นมา
ได้แล้วนะ
แล้วก็
ผู้แอดเดี๋ยวไลน์กลับไป
ก็มาเลือก Card Only เมื่อเราต้องการใช้งาน Anti Passback ก็จะมาติ๊ก Anti Passback แล้วก็จัดการ Control เสร็จแล้ว Save แล้วก็ดาวน์โหลด อ่ะ อันนี้คือผม test ก็จะเห็นว่าตัว Relay ก็ ทำงานนะครับ ถ้า แตะซ้ำอีกทีนึงก็จะเห็นว่าจะขึ้นว่า Anti Passback Error นะครับ เพราะว่าทาบที่ วี จี หนึ่ง อ่ะ ทีนี้ก็เลื่อนมาเป็น วี จี สอง ผมใช้ วี จี แค่ตัวเดียว
มาดูได้เลยค่ะ
ก็มา
ที่หนึ่งนะ จริงๆเขาบอกว่าไม่ส่งมาที่ซันได้ไหม
ผมก็เถิบมาตรงนี้ จากนั้นก็แตะทีหนึ่งนะครับ ถ้าผมแตะซ้ำ หน้าจอ Event ก็จะขึ้น Anti Passback Error
วันที่ห้าใช่ไหม
ก็เสร็จการเซตค่า Anti Passback ถ้าเกิดไม่ใช้ก็มาติ๊กออกนะครับ ติ๊กตรงนี้ออก เซฟ แล้วก็ ดาวน์โหลด
ก็แล้วแต่
แล้วก็จะไม่ติด Anti Passback แล้วนะครับ ก็จะเปิดประตูได้ตลอด ทีนี้มาแนะนำฟังก์ชัน ฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ ในตัว เจ็ด เอ อาร์ เจ็ดหนึ่งหก เอ็ม อ๋อ เอ อาร์ เจ็ดหนึ่งหก E สิบหก เอ็ม นะครับ ก็มีฟังก์ชันของตัว Fire Alarm ถ้ามีการมาติ๊กตรง Terminal Fire Alarm นะครับ ก็ติ๊กปึ๊บ อ่า ก็จะเห็นว่ามีอีเวนท์ที่เป็น
ไปเลย
Fire Alarm นะครับ แล้วก็มี
ลงไปไม่ชอบใช่ไหม
อ่า เป็น Alarm Trigger นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้ามีการติ๊กค้างในหัวข้อ Fire Alarm ตัว Relay ก็จะติ๊กค้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเซต อ่า ไปรีเซ็ตตู้ Fire Alarm ให้กับสภาพเหมือนเดิมนะครับ ก็
ทำไม
อ่า เหมือนเอาออกก็จะ Alarm ก็จะหายนะครับ ก็คือจะปิดประตูกลับมาเหมือนเดิม
ใช่
การตั้งค่า Anti Passback ก็มีเท่านี้ครับ
ห้าร้อย